ใครนะครับที่มีปัญหานะครับหลังคาส่วนต่อเติมน้ำรั่วนะครับแก้ไขหลายครั้งแล้วก็ไม่หายนะครับยิง PU แล้วก็ยังเป็นอีกนะครับวันนี้ผมพามาชมวิธีการแก้ไขที่หายขาดกันครับ
ครับผมนี่นะครับจุดเสี่ยงการรั่วซึมนะครับ ตามขอบหลังคานะครับ พอ PU เสื่อมสภาพปุ๊บน้ำก็จะรั่วนะครับ ทั้งแนวเลยนะครับ ครับผมวันนี้มาหุ้มหลังคานะครับ ส่วนต่อเติมหน้าบ้านนะครับ ส่วนตัวนี้เราจะแปะขึ้นไปตรงปีกบัวเลยนะครับ ทั้งแนวนะครับ นี่แผ่นเราติดนะครับ เราพับขึ้นข้างบนเลยนะครับ มาฝั่งนี้เป็นหลังคานะครับ แล้วก็ซ้อนเข้าไปข้างใน แล้วก็แปะขึ้นมาข้างบนอีกรอบนะครับ เพื่อกันน้ำย้อนเข้าไปข้างใน เราก็จะทำอย่างนี้ตลอดแนวนะครับ ถึงฝั่งนู้นเลย ตอนนี้หุ้มหลังคาเสร็จเรียบร้อยนะครับด้านข้างตรงนั้นเรายิง PU นะครับ ฝั่งนี้เราก็ยิง PU นะครับ ส่วนหลังคาฝั่งนี้เราทำเลยขึ้นมาลอนหนึ่งเลยนะครับ เพื่อให้น้ำวิ่งลงไปนะครับ ไม่ให้น้ำย้อนเข้าห้องในบ้านนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราจะเอาขึ้นไปเลยลอนหนึ่งฝั่งนี้ก็ขึ้นมาลอนหนึ่งแล้วก็ให้น้ำลงไปในเป็นรางน้ำเลยครับ เนี่ยครับ เราจะทำแบบนี้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ